ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ แล้วก็เหล่าจอมยุทธทุกๆท่านยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง GuideTuber ในวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Yulgang Mobile ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการล่าสมบัติเจียงหูนะครับ ในวันนี้สมบัติที่เราจะมาล่านะครับมีชื่อว่าดาบแก้วทองนะครับ ให้เราก็ไปที่ล่าสมบัติเจียงหูก่อนนะครับจากนั้นก็มาดูที่ดาบแก้วทองนะครับ ดาบแก้วทองนะครับจะต้องใช้จำนวนเบาะแสทั้งหมดนะครับสี่สิบ เบาะแสด้วยกันนะครับเมื่อเรารวบรวมครบแล้วก็ให้กดไปที่รวมได้เลยนะครับ อ่านะครับเราจะต้องใช้พลังงานทั้งหมดห้าสิบชิ้นนะครับ กดไปที่ล่าสมบัตินะครับ ทีนี้นะครับขั้นแรกเลยนะครับเราจะต้องไปยังพรรคฮอบันก่อนนะครับโดยการกดไปที่แผนที่นะครับด้านบนนี้ จากนั้นก็กดไปที่แผนที่โลก เลือกที่พรรคฮอบันนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เราไปหาเฒ่าลูกคิดทองนะครับซึ่งเฒ่าลูกคิดทองก็จะเป็น เอ็น พี ซี อยู่ที่พรรคฮอบันนั่นเองนะครับ จากนั้นก็ทำการวาร์ปไปนะครับ เมื่อเรามาถึงเฒ่าลูกคิดทองแล้วก็กดไปที่รหัสลับ อ่าเราก็จะพบเงื่อนไขนะครับ จากนั้นนะครับที่ที่เราจะต้องไปนะครับก็คือที่ราบเพลิงนะครับก็กดไปที่แผนที่นะครับแผนที่โลก แล้วก็เลือกไปที่ที่ราบเพลิงนะครับ จากนั้นก็ให้เราไปหา monster นะครับ เลเวลแปดสิบสาม ชื่อว่าโจรสาวท้องทะเลนะครับ ก็ทำการวาร์ปไปนะครับ เมื่อเรามาเจอกับโจรสาวท้องทะเลแล้วนะครับก็ให้ทำการโจมตี เราก็จะพบกับเงื่อนไขนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เราไปยังหุบเขาร้อยลี้นะครับเลือกไปที่แผนที่ เลือกแผนที่โลก เลือกไปที่หุบเขาร้อยลี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เราไปหา เอ็น พี ซี นะครับชื่อว่าเฒ่าแก่บูลิ้มนะครับ ก็ทำการวาร์ปไปเหมือนเดิมนะครับ เมื่อมาเจอกับเฒ่าแก่บูลิ้มแล้วก็ให้กดไปที่รหัสลับ อ่าเราก็จะพบเงื่อนไขนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราจะต้องกลับไปยังที่ราบเพลิงนะครับ ก็กดไปที่แผนที่ เลือกแผนที่โลกนะครับ เลือกที่ราบเพลิง จากนั้นนะครับก็ให้เราไปหา monster level แปดสิบเจ็ดนะครับ ชื่อว่าเวยอูเซียนนะครับ ก็ทำการ warp ไปนะครับ เมื่อมาถึงเวยอูเซียนแล้วนะครับ ข้างๆคำว่าขุดจะมีเครื่องหมายตกใจนะครับ นั่นก็แสดงว่าเราเนี่ยมาถึง ตรงที่เราจะต้องขุดแล้วนะครับ เมื่อขึ้นเป็นเครื่องหมายตกใจแบบนี้นะครับ ก็ให้กดไปที่ขุดได้เลยนะครับ อ่าเราก็จะพบเงื่อนไขนะครับ ก็จะขึ้นเป็นรูปหีบสมบัติขึ้นมานะครับ กดไปเลยนะครับ ทีนี้นะครับความสำเร็จของเราก็จะครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ให้กดไปที่หีบสมบัตินะครับ อ่าเราก็จะได้รับรางวัลนะครับ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของเก็บเครื่องรางนะครับ เลื่อนลงมานะครับ เราเลื่อนลงมาหา ดาบแก้วทองนะครับ ที่เราเพิ่งทำไปเมื่อกี้นะครับ ทีนี้การติดตั้งนะครับ ก็ให้กดไปที่เติมแต่งนะครับ ก็จะขึ้นมาให้เลือกด้วยกันนะครับ แบบเติมแต่งทั่วไปนะครับ แล้วก็เติมแต่งแบบไฮโซนะครับ เติมแต่งทั่วไปนะครับ ก็จะมี ไอเทมนะครับที่เราจะต้องมีด้วยกันนะครับ ก็คือ คริสตัลดีนะครับ ได้จากการย่อยอุปกรณ์สีส้มนะครับจำนวน สิบ ชิ้น แล้วก็ ยันวิญญาณสมบัตินะครับ ได้จากการล่าสมบัติเจียงหูนะครับจำนวน สิบห้า ชิ้นนั่นเอง อ่าถ้าเราไม่มีไอเทมสองอย่างนี้นะครับ ก็ให้กดไปที่เติมแต่งไฮโซนะครับ ก็จะ ไม่ต้องใช้ไอเทมนะครับ แต่จะต้องเสียเพชรไปจำนวน แปดร้อย ชิ้นนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ผมมีไอเทมครบทั้งสองอย่างแล้วนะครับ ผมก็จะกดเติมแต่งทั่วไปนะครับ ก็ยืนยันไปนะครับ อ่าทีนี้สังเกตนะครับ ดาบแก้วทองของเราก็จะมีโบสีแดงขึ้นมานั่นก็มา การ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ status ที่จะได้มาก็จะได้เป็น damage ไม้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ บวกอีกหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็ต้านไม้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ บวกหนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเองนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการล่าสมบัติเจียงหูที่มีชื่อว่าดาบแก้วทองนะครับ คลิปหน้านะครับจะเป็นการล่าสมบัติอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ